สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะมาเสริมฐานขยายฐาน ขยายโคกให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นทุเรียนต้นที่ผมเคย นำดิน ผสม มาโรยตรง โคกทำเป็น slope พอดินเหลือผมก็โรย ขยายฐานนะครับนิดนึง เพราะว่าผมทำไป2ต้นนะครับวันนั้นนะครับ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับเพื่อนๆก็จะมีดิน2อย่างนะครับนี่ครับ ที่ผมเคยทำนะครับ ก็เป็นดิน หินลูกรังนะครับที่ผมเคยทำนี่แหละนะครับลูกรังทรายแดงนะครับเพื่อนๆนี่นะ แล้วก็เป็นดินเศษใบไม้นะครับดินใบมะขามผมนี่แหละนะครับที่ผมเคยเนี่ยนะครับผสมไป แล้วก็จะมี ใบก้ามปูนะครับ <laughs> วันนี้ผมมีใบก้ามปูผมเก็บมาเนี่ยครับเพื่อนๆนี่นะใส่กระสอบมาเรียบร้อย วันนี้ผมจะคลุกนะครับคลุกใส่กัน3อย่างนี้นะครับ คลุกใส่กันเพราะว่าผมพอมีเวลาบ้างนะครับวันนี้นะครับ ปกติแล้วผมจะตักสลับกันนะครับถ้าเวลาไม่เยอะเนี่ยผมจะตักสลับไปเลย วันนี้ผมจะคลุกใส่กัน ถ้าคลุกใส่กันนี่มันจะเข้ากันได้ดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูทุเรียน ผมก็ตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับนี่ ผมคลุกดินใส่กันแล้วผมก็จะ นำมาโรยนะครับโรยขยายออกไปเรื่อยนะครับขยาย จนกว่าจะหมดดิน2กองนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะ กิ่งมันจะยาวไวนะครับ ผมว่าระบบรากนี่คงจะเดินดีมากนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับ ไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับเป็นการผสมดินแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์เรานี่แหละนะครับ เคมีบ้างนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวผมจะผสมดินใส่กันก่อนนะครับผสมดินแล้วผมก็จะนำมา คลุกใส่กัน ผ้าสแลนผมก็ถอดออกนะครับมันเกะกะนะครับนี่ ปกติผมใช้ผ้าสแลนบังให้ เดี๋ยวทำเสร็จค่อยนำมาปักคืนนะครับ นี่ครับ ผมได้คลุกใส่กันแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ดินสองอย่างกับใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูก็เหลืออยู่ครึ่งสอบนะครับเพื่อนๆนี่ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตักนะครับ ตักโรยรอบนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ใช้ฟางข้าวนะครับ มาคลุมบริเวณดินที่ทำใหม่นะครับ นี่เรียบร้อย ก็น่าจะได้เพิ่มขึ้นมา ประมาณ เกือบ50 เซนนะครับเนี่ยตรงที่รอยใหม่นะครับฟางข้าวถึงขอบนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับ โคกทุเรียนนะครับ ความสูงประมาณฟุตนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็น่าจะฟุตกว่าๆอยู่นะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวจะนำผ้าสแลนนะครับ ผ้าสแลนตัวนี้นะครับที่ผมถอดออกนะครับ ก็จะมาปักด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดทางทิศใต้มันแรงนะครับ ก็รักษาใบทุเรียนไว้ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยบางผ้าสแลนมันก็ประมาณนี้นะครับทุเรียน ใบไม่มีเหลืองเลยนะครับ นี่ครับ ใบเขียวใบอ่อนนะครับ ใบสวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะเป็นใบอ่อนนะครับ กำลังจะเข้าสีนะครับ ก็สวยนะครับสวยงามอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ